จัดเต็มให้แฟน ๆ ได้ดื่มด่ำกับเพลงสากลสุดคลาสสิกค่ะใน In Love Concert The Unforgettable Love Song ได้นักร้องเสียงคุณภาพรัดเกล้าอมรดิตนักแสดงจากละครครอบครัวตึงหนือตื่นขั้นเทพ มาในเพลง Woman in Love ค่ะ มาริวันเจมิน่าโชว์สปิริตหลังออกจากโรงพยาบาลด้วยอาการเส้นเสียงอักเสบ สาวเสียงทรงพลังนกทิติมากับเพลง I Have Nothing มัมลาโคนิกมาพร้อมสีสันและความสนุกในเพลง I Love the Night Life ด้านหนุ่มๆจัดเต็มไม่แพ้กันค่ะ สองแขกรับเชิญสุดหล่อ Nat Sakdatorn และตู่ภพธรมาร่วม featuring ในเพลง How Deep Is Your Love เจ้าบ่าวหมัดหมาตู่ภพธรโชว์ลีลาการเต้นรำที่แม้เจ้าตัวจะไม่ถนัดแต่ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้ไม่น้อยค่ะ